สวัสดีครับ อยู่กับผม Mac Action ครับ แล้วนี่คือรถที่น่าจะมาขายในประเทศไทยครับสำหรับแบรนด์ Zontes ครับ มา สอง รุ่นด้วยกันครับ เปิดตัวแล้วที่ EICMA สองพันยี่สิบห้า ประเทศอิตาลีครับ โดยรุ่นแรกครับ ก็คือเจ้า Zontes ห้าห้าสอง ครับ ถือว่าเป็นรถในตระกูล Big Scooter ครับ ที่มีเป้าหมายในการเข้ามาแข่งการทำตลาดครับ เรียกได้ว่าชนท้าชนกันหมดครับสำหรับค่ายญี่ปุ่น มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สอง สูบครับ ขนาด ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ซีซี ให้กำลังอยู่ที่ ห้าสิบสอง แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าสิบหก นิวตันเมตร โดยสำหรับซีรีส์ ห้าห้าสอง นะครับ มากันหลายรุ่นย่อยครับ ไม่ว่าจะเป็น ห้าห้าสอง แซด ห้าห้าสอง เอส ห้าห้าสอง จี และ ห้าห้าสอง เอช ครับ โดยรุ่น ห้าห้าสอง เอช ครับ เน้นความสปอร์ต มีเฟรมอลูมิเนียม และก็มีน้ำหนักเบาครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลกรัมครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีครบครันครับ คันเร่งไฟฟ้า การควบคุมการทรงตัว โหมดการขับขี่ จอ ที เอฟ ที หน้าหลังกุญแจ keyless มาครบหมดครับสำหรับ Big Scooter และอีกรุ่นหนึ่งครับสำหรับ Zontes เจ็ดศูนย์สาม ครับ ก็ถือว่าเป็น line-up มอเตอร์ไซค์ขนาด สาม สูบครับ ในซีรีส์ เจ็ดศูนย์สาม ซึ่งจะใช้เครื่องยนต์ สาม สูบเรียงครับ ขนาด หกร้อยเก้าสิบเก้า ซีซีครับ ให้เครื่องยนต์อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย แรงม้าครับ โดยมาพร้อมกับ สอง รุ่นย่อยครับ ก็คือ เจ็ดศูนย์สาม อาร์ จะเป็น Naked Sport แล้วก็ เจ็ดศูนย์สาม ที ก็คือจะเป็นซีรีส์ Touring ครับ และอีกหนึ่งรุ่นย่อยครับ ก็คือจะเป็น เจ็ดศูนย์สาม เอฟ แล้วก็ เจ็ดศูนย์สาม ดับเบิล อาร์ ก็คือจะเป็นในซีรีส์ของ Adventure และ Super Sport ซึ่งเคยเปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้วครับ โดย สอง รุ่นครับ ทั้ง เจ็ดศูนย์สาม อาร์ และ เจ็ดศูนย์สาม ที ครับ ก็คือจะแตกต่างกันเลยครับ เจ็ดศูนย์สาม อาร์ ก็คือเน้นดีไซน์สปอร์ต ใช้เฟรมอลูมิเนียม ระบบการสะเทือน Marzocchi ครับ ปรับได้เบรก Nissin ครับ พร้อมด้วย Cornering เอ บี เอส ครับ ตรงนี้ควบคุมด้วยกล่อง ไอ เอ็ม ยู ทั้งหมดนะ แล้วก็ในซีรีส์ของ เจ็ดศูนย์สาม ที ครับ เป็นรุ่นที่เน้นใช้การขับขี่บนทางดำเป็นหลักครับ โดยจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์ที่จะมากกว่าเล็กน้อยครับ และก็เน้นความสะดวกสบายในการเดินทางเป็นหลักครับ สรุปแล้วครับ ทั้ง เจ็ดศูนย์สาม แล้วก็ ห้าห้าสอง ครับ หลายสื่อเห็นตรงกันว่าภายในปีหน้าครับสำหรับบ้านเราครับ เจ้า Zontes น่าจะแนวโน้มมาทำการตลาดในประเทศไทย ตอนนี้ก็ดูรูปกันไปก่อนนะจ๊ะ แค่นี้สวัสดีครับ